สวัสดีครับ นี่รถใครอะครับ อ๋อ มา มา มานี่ก่อน มานี่ก่อนครับ ทำไมไม่ถอดกุญแจอะ ทำไม ทำไมไม่ถอดกุญแจอะ
ก็ขายหมดที่ก็เลย
เหรอ
ครับ
ถ้าสมมติว่า มีใครมาขโมยเอาวิ่งออกมาทันไหมเนี่ย ทันไหมไม่ทันนะ
มันไม่เคยมีอะค่ะ
ตอนนี้มันมีแล้วครับ
เหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้มันมีแล้ว
เดี๋ยวนี้พบบ่อยแล้วเดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
ถอดถอดด้วยนะครับ
ขโมยรถ
ค่ะ เออ
<laughs> มันหายกันจริง ๆครับ
อันตรายครับ
ค่ะ
พอมันอย่างเนี้ย เรานั่งอยู่โน่นใช่ไหม
ค่ะ
บางทีแบบเราเผลอหรืออะไรอ่ะ โอ้โห มันเอาไปบิดไปแป๊บเดียวครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถอดด้วยนะครับทีหลังครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> บอกกันก่อนโอ้มันเยอะจริงครับ
ค่ะ
มันหายเยอะช่วงนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายอะไรอะครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวอาหารตามสั่ง
เอาเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนนะครับ
ค่ะขอบ
<laughs> ครับ เดี๋ยววันหลังแวะตรวจมาเดี๋ยวมาแวะอุดหนุนครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ มีเคฟมีน้ำแข็งใส
โอ้ มีทุกอย่างเลยเนี่ย
ค่ะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับผม